สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็คาราคาซังในสังคมไทยมานานหลายสิบปีเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องวิกฤตที่ดินวัดครับ เป็นปัญหาที่ความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยต้องมาปะทะเข้าอย่างจังกับข้อกฎหมายของรัฐ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่นะครับ 10,000 กว่า คือจำนวนโดยประมาณของวัดแล้วก็ที่พักสงฆ์ทั่วประเทศไทยเลย ที่ถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่คู่กับชุมชนมานานแสนนาน บางที่ก็หลายสิบปี แต่กลับมีสถานะทางกฎหมายที่แบบไม่ชัดเจนเอาซะเลยครับ ไม่มั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะถูกดำเนินคดีได้ตลอดเวลา คำถามใหญ่เลยก็คือ เฮ้ย แล้ววัดเป็นหมื่นๆแห่งเนี่ย กลายเป็นผู้บุกรุกบนที่ดินของตัวเองไปได้ยังไง อะไรคือต้นตอของปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ทำให้ศาสนสถานที่ควรจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยที่จะทำให้เห็นว่าทำไมวัดถึงเหมือนกับต้องถูกพิพากษาบนที่ดินของตัวเอง นั่นก็คือความย้อนแย้งทางกฎหมายที่มันฝังรากลึกมันนานมากแล้วครับ ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ ความขัดแย้งของกฎหมายสองฉบับที่เหมือนจะตีกันเอง คือด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ พรบคณะสงฆ์บอกว่าจะตั้งวัดให้ถูกกฎหมายได้ต้องมีโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน แต่อีกด้านหนึ่งกฎหมายป่าไม้ก็บอกชัดเจนเลยว่าห้ามใครก็ตามเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินป่าอนุรักษ์ ทีนี้วัดป่าจำนวนมากที่เขาตั้งมาก่อนที่จะมีการประกาศเขตป่าซะอีก ก็เลยติดแหง็กอยู่ตรงกลาง ไปต่อไม่ได้เลย และจุดที่มันพีคที่สุดนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าความย้อนแย้งเชิงนโยบาย คือมัน absurd มากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบราชการสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการหลักฐานการทำประโยชน์ในที่ดิน ซึ่งการทำประโยชน์ที่ว่าเนี่ยก็คือการถางป่าทำไร่ทำสวน สร้างสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆ ซึ่งมันตรงกันข้ามแบบคนละขั้วกับแนวทางของวัดป่าที่เน้นการอนุรักษ์เลย ผลก็คือ วัดที่ช่วยรักษาป่ากลับไม่มีหลักฐานไปสู้ ในขณะที่คนที่บุกรุกถางป่ากลับมีหลักฐานไปยื่นซะงั้น ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอนะครับ ก็มีบุคคลหนึ่งก้าวเข้ามา พร้อมกับคุณสมบัติที่เรียกว่า เหมาะเจาะมากๆ ที่จะมาคลี่คลายปัญหานี้ ท่านคือ ดร.นิยม เวชกามาครับ ความพิเศษของดร.นิยมก็คือท่านสวมหมวก2ใบครับ คือเข้าใจโลก2ใบอย่างลึกซึ้งมากๆ ใบแรกเนี่ยท่านเป็นนักวิชาการ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนา จบปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยาทำให้เข้าใจวิถีของพระสงฆ์เป็นอย่างดี ส่วนหมวกอีกใบ ท่านก็เป็นสส เป็นนักการเมืองในสภาที่เข้าใจกลไกของระบบรัฐการและกระบวนการทางกฎหมายอย่างทะลุปรุโปร่ง ทีนี้เรามาดูกันครับว่าท่านใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า 2 แนวรบ ในการต่อสู้เรื่องนี้ยังไงบ้าง นั่นคือการลุยทั้งในสภา แล้วก็ลงพื้นที่จริงไปเจอกับชุมชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย ในสภาเนี่ย ดร.นิยมคือใช้ทุกเครื่องมือที่มีเลยครับ ทั้งการยื่นญัตติ ตั้งกระทู้ถามสดในสภา แล้วก็ใช้อำนาจในฐานะกรรมาธิการ เชิญหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กรมที่ดิน มานั่งคุยกันมาชี้แจงกัน พูดง่ายๆ คือเหมือนกับการบังคับให้ทุกฝ่ายต้องหันหน้ามาเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็หาทางออกร่วมกันสักที และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มาดูเคสนี้กัน กรณีของที่พักสงฆ์วัดโพนม่วง โอ้โห ที่นี่รอคอยมานานถึง 43 ปี ที่พักสงฆ์แห่งนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2525 แต่ก็ไม่สามารถยกฐานะเป็นวัดที่ถูกต้องได้ เพราะติดปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์นี่แหละครับ จนกระทั่งวันที่ 24 มกราคม 2568 ดร.นิยมพร้อมทีมงานลงพื้นที่ไปเลยครับ ไปประสานงานไปกดดันเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ จนสุดท้ายสามารถเริ่มต้นกระบวนการรังวัดที่ดินได้สำเร็จ เป็นการปลดล็อกการรอคอยที่ยาวนานกว่า 4 ทศวรรษเลยทีเดียว ประโยคนี้มันแบบสรุปหัวใจของปัญหาได้เฉียบคมที่สุดเลยครับ นโยบายแบบเก่าให้รางวัลกับการทำลายป่า แต่กลับลงโทษผู้ที่อนุรักษ์ อย่างกรณีของวัดดอยธรรมเจดีย์ที่ท่านช่วยดูแลป่าจนอุดมสมบูรณ์มากๆ แต่กลับถูกมองว่าไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์ตามนิยามของรัฐ นี่คือภาพสะท้อนความบิดเบี้ยวของระบบที่ชัดเจนที่สุดเลย และแล้วนะครับหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ วันที่กฎเกณฑ์เดิมๆถูกท้าทาย แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยมุมมองใหม่ในการแก้ปัญหา จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่การไปออกกฎหมายฉบับใหม่นะครับ แต่การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ หรือพูดง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนวิธีคิดของรัฐไปเลย จากเดิมที่มองว่าวัดเป็นผู้บุกรุก มาเป็นการมองว่าวัดคือผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน และต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ ตารางนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ปรัชญาการทำงานเปลี่ยนไปเลยนะฮะ จากเดิมที่เน้นจับผิด ก็เปลี่ยนมาเป็นคุ้มครองสิทธิแทน ที่สำคัญที่สุดเลยคือตรงนี้ครับ นิยามของคำว่าการทำประโยชน์ถูกขยายความใหม่หมดเลย แต่ก่อนต้องถางป่าใช่ไหมครับ แต่ของใหม่เนี่ยแค่มีกิจกรรมทางศาสนา มีทางเดินจงกรมหรือแม้แต่การดูแลรักษาป่าก็ถือเป็นการทำประโยชน์แล้ว และหลักฐานก็ไม่ได้ยึดแค่ภาพถ่ายทางอากาศเก่าๆอีกต่อไป แต่ใช้หลักฐานแบบผสมผสานเลยครับ ทั้งพยานบุคคล ทั้งประวัติศาสตร์ของวัด เอามาประกอบกันได้หมด แล้วกระบวนการใหม่เนี่ยเขาทำให้มันง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นเยอะเลยครับ โดยทำในระดับจังหวัดมีแค่ 3 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. ทางวัดยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานที่มี 2. คณะอนุกรรมการระดับจังหวัดจะทำการตรวจสอบโดยใช้เกณฑ์ใหม่ที่กว้างขึ้น และ 3. คณะกรรมการก็สามารถวินิจฉัยและตัดสินใจในพื้นที่ได้เลย เป็นการลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก และก็ให้อำนาจท้องถิ่นในการแก้ปัญหาโดยตรง ถึงแม้ว่าจะมีนโยบายใหม่แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนจะยังขาดเครื่องมือสำคัญในการพิสูจน์ และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มทุกอย่างให้สมบูรณ์ นั่นก็คือพลังของวิทยาศาสตร์ครับ คำถามที่ยังคาใจหลาย ๆ คนก็คือ อ้าว แล้วจะไปพิสูจน์ประวัติศาสตร์ของวัดได้ยังไงล่ะ ในเมื่อร่องรอยต่างๆ มันถูกบดบังด้วยผืนป่าที่วัดอุตสาห์ปกป้องรักษามาโดยตลอด และแล้วคำตอบก็มาถึงครับ ในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 เมื่อคุณศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว. ก็ได้นำคำตอบทางวิทยาศาสตร์มาสู่ปัญหานี้ เทคโนโลยีที่เป็นพระเอกของงานนี้เลยก็คือไลดาร์ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ นะครับ มันเหมือนเทคโนโลยีที่ใช้เลเซอร์ยิงลงไปเพื่อสแกนทะลุเรือนยอดไม้หนาทึบลงไปถึงพื้นดินเลย ทำให้เราสามารถมองเห็นโครงสร้างเก่าๆ หรือร่องรอยการปรับพื้นที่ที่มันซ่อนอยู่ใต้ป่าได้ ซึ่งภาพถ่ายทางอากาศแบบเดิมๆ เนี่ยไม่มีทางทำได้เลยครับ นี่จึงเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ สามารถถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมายที่จับต้องได้จริงๆ และในที่สุดนะครับ การต่อสู้ที่ยาวนานได้เปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ ให้กลายเป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะส่งผลต่ออนาคตของพุทธศาสนาในประเทศไทยไปอีกนานเลยครับ ความสำเร็จในการปฏิรูปครั้งประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นจาก 3 องค์ประกอบสำคัญที่ทำงานร่วมกันอย่างได้ลงตัวมากๆ ครับ 1 คือผู้ออกแบบอย่าง ดร.นิยม ที่วางกลไกทางนโยบายทั้งหมด 2 คือผู้สนับสนุนอย่างรัฐมนตรีศุภมาส ที่นำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย และ 3 คือกลไกสำคัญอย่างมติ ครม. ที่มาปลดล็อกกฎเกณฑ์เดิมๆ ทั้งหมดออกไป และนี่คือคำถามสำคัญสำหรับอนาคตที่เราต้องขบคิดกันต่อครับว่า เมื่อวัดกว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศมีความมั่นคงในที่ดินแล้ว พวกเขาจะมีบทบาทใหม่อะไรในการช่วยขับเคลื่อนสังคมไทย นี่อาจจะไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่ดินนะครับ แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็เป็นได้